นามะเขืออู่ข้าว น้ำใต้เขาวังถ้ำ เลิศล้ำมันหัวใหญ่ อ้อยพืชไร่เศรษฐกิจ ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ศรี อัศจรรย์มีรอยมนุษย์โบราณ กล่าวขานอนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟไม้ เทศบาลตำบลนามะเขือ แต่เดิมในปีพ.ศ. 2448 มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง ได้ออกเดินทางมาจากทางทิศเหนือ เพื่อหาถิ่นที่อยู่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์ และได้มาตั้งที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้กับลำห้วยขนาดใหญ่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ข้างลำห้วยมีต้นมะเขือจำนวนมาก มีผลสุกเหลืองอร่ามสวยงาม จึงเอาสัญลักษณ์นี้ตั้งเป็นชื่อห้วยมะเขือ และได้ตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน คือบ้านนามะเขือ ซึ่งขึ้นกับตำบลหมูม่น ต่อมาจึงได้แยกออกเป็นตำบลนามะเขือ และในปีพ.ศ. 2552 ได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลนามะเขือจนถึงปัจจุบัน เทศบาลตำบลนามะเขือตั้งอยู่หมู่ 12 ตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่ประมาณ 75 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 56,875 ไร่ ห่างจากอำเภอสหัสขันธ์ 13 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ 50 กิโลเมตร อาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ ทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลหนองแหวง อำเภอสมเด็จ ทิศใต้ติดกับเขตตำบลภูปอ และตำบลขมิ้น อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ สภาพภูมิประเทศ เทศบาลตำบลนามะเขือ มีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม สลับที่ดอน สภาพโดยทั่วไปมีความอุดมสมบูรณ์ จนได้รับฉายาว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของอำเภอสหัสขันธ์ เนื่องจากมีลำห้วยขนาดใหญ่ไหลผ่าน4สาย ได้แก่ ลำห้วยยาง ลำห้วยมะเขือ ลำห้วยแค่ และลำห้วยงิ้ว ทำให้เกิดที่ราบลุ่ม เหมาะสมแก่การทำนาและเพาะปลูก ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางพารา นอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่อีก2แห่ง ได้แก่ หนองนาโศก หนองบะยาว ในบริเวณที่ดอนยังมีพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่ป่าสงวน และพื้นที่สปก.เทศบาลตำบลนามะเขือ มีเขตการปกครองจำนวน 12 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านนามะเขือ หมู่ที่ 2 บ้านโคกเจริญ หมู่ที่ 3 บ้านโป่งเชือก หมู่ที่ 4 บ้านโพนสว่าง หมู่ที่ 5 บ้านโพนคำพุทธคีรี หมู่ที่ 6 บ้านคำน้ำแซบ หมู่ที่ 7 บ้านคำดอกซ้อน หมู่ที่ 8 บ้านโนนสอนทอง หมู่ที่ 9 บ้านดอนจันทร์ หมู่ที่ 10 บ้านโนนอุดม หมู่ที่ 11 บ้านไซทอง และหมู่ที่ 12 บ้านนามะเขือ ด้านการเมืองการปกครอง คณะผู้บริหารนำโดยนายอนันต์โชติขจรปัญญา นายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ นายพิมพ์ นันประดิษฐ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ นายสมชายเหล่ามูล รองนายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ นายจรูญ ณ สาโร เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ และนายรักศิลป์เขาเขจร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ สภาเทศบาล เทศบาลตำบลนามะเขือ มีเขตการเลือกตั้งจำนวน2เขต มีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนามะเขือ 12 คน ซึ่งมีนายสวัยยิ้มไทยสงฆ์เป็นประธานสภาเทศบาล นายวิโรจน์นันสมบัติ รองประธานสภาเทศบาล ส่วนราชการเทศบาลตำบลนามะเขือมี 5 กอง นายยุคชัยชัยคำมี ปลัดเทศบาลตำบลนามะเขือ นายเด่นชัยยวงวิพักษ์ผู้อำนวยการกองช่าง นางบัวจันทร์แซ่ตั้ง ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวนงเยาว์ทวาสี หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ รักษาการหัวหน้าสำนักปลัด นางสาวสุธาสินีเซนกลาง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข รักษาการ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางเพ็ญจันทร์พิสมัย นักวิชาการศึกษา รักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา วิสัยทัศน์ในการพัฒนาของเทศบาลตำบลนามะเขือ ภายในปี 2560 เทศบาลตำบลนามะเขือ จะเป็นเทศบาลที่มีระบบการบริหารจัดการได้มาตรฐาน การบริการรวดเร็วประทับใจ มีสังคมห่างไกลยาเสพติด น้อมนำระบบเศรษฐกิจพอเพียง ลือเรื่องวัฒนธรรม จัดสรรทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน การพัฒนาเทศบาลตำบลนามะเขือ ภายใต้การบริหารงานของนายอนันต์โชติขจรปัญญา นายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ จากการบริหารงานที่ผ่านมา ได้มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน พัฒนาศักยภาพของประชาชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งเสริมการสร้างรายได้ แก้ไขปัญหายาเสพติดภายในพื้นที่ และอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาทั้ง 6 ยุทธศาสตร์ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เทศบาลตำบลนามะเขือได้พัฒนาก่อสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมถนนโดยได้ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สัญจรไปมาอย่างสะดวกรวดเร็วลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งได้ซ่อมแซมถนนลูกรังและก่อสร้างถนนลำเลียงพืชผลทางการเกษตรสู่ไร่นาเพื่อให้ประชาชนมีเส้นทางขนส่งสินค้าทางการเกษตรได้อย่างสะดวกสินค้าการเกษตรของประชาชนไปถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัย เทศบาลตำบลนามะเขือได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นของประชาชนในการใช้เส้นทางขนส่งพืชผลทางการเกษตรทำให้พื้นที่ตำบลนามะเขือมีถนนดินและถนนลูกรังครอบคลุมทุกพื้นที่ไปจนถึงไร่นาของประชาชนโดยได้ก่อสร้างถนนลำเลียงพืชผลทางการเกษตรเช่นถนนสายโป่งเชือกไปคำป่าเก้าถนนดินสายโคกเจริญคำน้ำแซบถนนสายลึกลับบ้านโนนสอนทองถนนสายแยกบ้านโพนสว่างไปบ้านดงคำพัฒนาถนนสายคำน้ำแซบไปห้วยแสงถนนสายโนนสอนทองไปหนองขอ ถนนสายหนองหัวแดงไปวังเดือนห้าถนนสายร่องป่าขาไปปากทางหนองบัวลอยบ้านนามะเขือ นอกจากนี้ในยามที่ถนนชำรุดเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนการสัญจรไปมาลำบากเทศบาลตำบลนามะเขือก็ไม่ละเลยปัญหานี้ได้ซ่อมแซมให้ถนนมีสภาพที่ดีสามารถเดินทางได้สะดวกขึ้นได้ซ่อมแซมถนนลูกรังทุกสายภายในตำบลเช่นซ่อมแซมถนนสายหมู่ 3 หมู่ 8 หมู่ 11 หมู่ 12 และถนนลูกรังสายนามะเขือไปถนนลาดยางบ้านคำเชียงวัน ถนนลูกรังสายนามะเขือหมู่ 12 ไปท่าใหญ่ ถนนลูกรังสายบ้านคำน้ำแซบไปปากทางโคกเจริญไปคำปลาฝาถนนลูกรังสายบ้านคำดอกซ้อนไปกุดพระเจ้า เทศบาลตำบลนามะเขืออยากให้ประชาชนในชุมชน ได้สัญจรไปมาหาสู่กันได้สะดวกจึงได้ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กให้ทั่วถึงทุกชุมชนเช่นก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านโคกเจริญถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านโพนสว่างไปบ้านคำน้ำแซบถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายข้างวัดสว่างอัมพวันไปแยกลาดยางบ้านโป่งเชือก ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในหมู่บ้านโป่งเชือกถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายโป่งเชือกไปวัดป่าโป่งเชือก ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายข้างวัดบูรพาภิรมย์ไปบ้านโนนสอนทองถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายวัดป่าโนนอุดมไปบ้านไซทอง ในช่วงหน้าฝนบางชุมชนมีน้ำท่วมขังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเทศบาลตำบลนามะเขือก็ได้แก้ปัญหาให้กับชุมชนโดยสร้างรางระบายน้ำเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนรวมทั้งได้ก่อสร้างท่อน้ำลอดขนาดใหญ่ที่สำคัญ3จุดเช่นก่อสร้างท่อน้ำลอดข้ามลำห้วยแค่ ก่อสร้างท่อน้ำลอดข้ามลำห้วยยางก่อสร้างท่อน้ำลอดหนองบะยาว นอกจากนี้ เทศบาลตำบลนามะเขือได้ขยายเขตไฟฟ้าในชุมชนทุกปีเพื่อให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าส่องสว่างทั่วชุมชนตลอดจนขยายเขตไฟฟ้าสู่ไร่นาเพื่อประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าเพื่อการเกษตร 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ เทศบาลตำบลนามะเขือมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในด้านการส่งเสริมอาชีพและส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับประชาชนโดยได้จัดฝึกอบรมต่างๆเช่นจัดฝึกอบรมการแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์ อบรมการปลูกมันสำปะหลังแบบลดต้นทุนและโครงการต่างๆที่เป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับชุมชนเพื่อให้ประชาชนในชุมชนสามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพเสริมสามารถเพิ่มรายได้เข้าครัวเรือน 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนเป็นการลดปัญหาภาวะโลกร้อนเทศบาลตำบลนามะเขือจึงให้ความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่ป่าสีเขียวและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนโดยจัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติทดแทนต้นไม้ที่ถูกทำลายทุกปีนอกจากนี้ภายในชุมชนเทศบาลตำบลนามะเขือได้แก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยโดยมีรถเก็บขยะภายในชุมชนเพื่อให้ปัญหาขยะในชุมชนลดลงรวมทั้งได้พัฒนาสภาพแวดล้อมตามชุมชนให้เป็นชุมชนที่สะอาดหน้าบ้านน่ามองตลอดไป 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพคนและสังคมเทศบาลตำบลนามะเขือมุ่งที่จะพัฒนาคุณภาพของคนมาเป็นลำดับต้นๆไม่ว่าจะเป็นด้านข้อมูลข่าวสารด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุขด้านสุขภาพด้านสังคมสงเคราะห์ด้านความปลอดภัยและด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในพื้นที่ เทศบาลตำบลนามะเขือมุ่งที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตั้งแต่เกิดแก่เจ็บจนถึงเสียชีวิต โดยจัดตั้งกองทุนส่งเสริมสนับสนุนสวัสดิการชุมชนตำบลนามะเขือหรือกองทุนวันละบาท ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์คุ้มครองสมาชิกตั้งแต่เกิดเจ็บป่วยตลอดจนเสียชีวิตก็จะได้รับการช่วยเหลือ นอกจากนี้สุขภาพจิตที่ดีของผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลนามะเขือ ก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอด มีการจัดกิจกรรมวันผู้สูงอายุทุกปี เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกิจกรรม สามารถสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานอยู่ตลอด และได้ร่วมกับหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ออกเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังตามบ้าน เพื่อตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังอย่างต่อเนื่อง ด้านสาธารณสุข เทศบาลตำบลนามะเขือ มีกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับตำบล เพื่อให้การดูแลเรื่องสุขภาพเป็นไปอย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การป้องกันโรคต่างๆ เช่นการตรวจหาพยาธิใบไม้ในตับ การป้องกันไข้เลือดออก การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การป้องกันการแพร่ระบาดไข้หวัดนก การส่งเสริมสุขภาพมารดาหลังคลอด และกิจกรรมอีกมากมาย ที่เกี่ยวกับการดูแลและป้องกันโรคต่างๆ ด้านสุขภาพมีการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อลดการเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไขมันในเส้นเลือด ทำให้ประชาชนในชุมชนมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีตามมา ในด้านการศึกษา เทศบาลตำบลนามะเขือ ให้ความสำคัญของเด็กนักเรียน เพราะเชื่อว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ เด็กนักเรียนคือผู้ที่จะพัฒนาสังคมในภายภาคหน้า จึงได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนทุกปี มีการส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออก เช่น จัดงานวันเด็กเพื่อให้เด็กทุกคนเป็นเด็กที่มีความสามารถ กล้าคิด กล้าแสดงออก เป็นคนเก่ง และคนดีของสังคม นอกจากนี้ยังสนับสนุนการเล่นกีฬา ทั้งกีฬาภายในโรงเรียน และกีฬาภายในชุมชน เพื่อให้ประชาชนในชุมชน เกิดความรัก ความสามัคคี ในเรื่องของความปลอดภัยภายในชุมชน เทศบาลตำบลนามะเขือ มีศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ตำบลนามะเขือ ซึ่งดูแลความสงบทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในชุมชน ในช่วงเทศกาลก็มีการตั้งจุดตรวจเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ มีหน่วยแพทย์ฉุกเฉินของตำบล ที่คอยให้การช่วยเหลือผู้ป่วย กรณีฉุกเฉิน เพื่อนำส่งโรงพยาบาล นอกจากนี้เทศบาลตำบลนามะเขือ ยังมีรถน้ำอเนกประสงค์ เพื่อใช้ในการดับเพลิง การฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และได้ส่งพนักงานดับเพลิง ไปฝึกอบรม เพิ่มความรู้อยู่เป็นประจำ เพื่อให้เกิดความชำนาญ สามารถนำวิธีการที่ดีมาใช้ในชุมชน การแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในพื้นที่ เทศบาลตำบลนามะเขือได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในพื้นที่มาโดยตลอด มีการฝึกอบรมเข้าค่าย ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเรื่องยาเสพติดตามโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน รวมทั้งได้สร้างลานกีฬาให้เด็กและเยาวชนหันมาเล่นกีฬาไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และนอกจากนี้ตามชุมชนที่เป็นจุดเสี่ยง เทศบาลตำบลนามะเขือได้ติดกล้อง CCTV ไว้ในจุดที่มีความเสี่ยง เพื่อจะได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆ เช่นการมั่วสุมยาเสพติด หรือพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดปัญหาในชุมชน 5. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้ส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่ในท้องถิ่นมาโดยตลอด เช่น ประเพณีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ ประเพณีสรงน้ำหลวงปู่ศรีซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลนามะเขือ ลำวงย้อนยุค และประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อให้ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นได้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตราบนานเท่านาน 6. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมืองการบริหาร ในด้านการเมืองการบริหาร เทศบาลตำบลนามะเขือ เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนมาที่หนึ่งเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น เช่น การประชาคมระดับหมู่บ้านและระดับตำบล เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และนำมาแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างสะดวก เทศบาลตำบลนามะเขือได้ก่อสร้างสำนักงานเทศบาลตำบลนามะเขือหลังใหม่ขึ้น เพื่อให้การติดต่อราชการเป็นไปอย่างสะดวก มีสถานที่จอดรถ ห้องน้ำ ทางขึ้นสำหรับผู้พิการ การบริการด้วยใจ พร้อมรับใช้ประชาชน คือหนึ่งความตั้งใจของนายอนันต์โชติขจรปัญญา นายกเทศมนตรีตำบลนามะเขือ โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่ในด้านต่างๆ คอยให้บริการประชาชน และการใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารงานราชการของนายยุคชัยชัยคำมี ปลัดเทศบาลตำบลนามะเขือ ผลงานต่างๆที่ผ่านมา ความก้าวหน้าตามวิถีชุมชน ซึ่งได้ประจักษ์และเห็นผลการปฏิบัติงานอย่างแท้จริงของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเจ้าหน้าที่ตำบลนามะเขือก็ได้พัฒนาเพื่อประชาชน สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในช่วงเวลาหนึ่งที่ได้ทำได้สร้างได้พัฒนาเทศบาลแห่งนี้แม้จะเป็นรอยยิ้มเล็กๆแต่มันคือรอยยิ้มแห่งกำลังใจคือแรงผลักดัน แรงบันดาลใจให้นายอนันต์โชติขจรปัญญาและคณะผู้บริหารตลอดจนปลัดเทศบาลพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้ทุ่มเทกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อความสุขของประชาชนถึงแม้วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรปัญหาต่างๆที่ยังรอคอยการแก้ไขหรือปัญหาใดๆจะเกิดขึ้นเทศบาลตำบลนามะเขือก็มิได้ละเลยหรือทอดทิ้งปัญหาเหล่านั้นไปโดยได้ใช้วิธีคิดวิธีปฏิบัติเพื่อเป้าหมายและประโยชน์สูงสุดของประชาชนชาวตำบลนามะเขือตราบนานเท่านาน